Kampung-Sci Channel นะครับวันนี้เราจะมาบอกวิธีการขึ้นถาดของนางผึ้งชันโรงสายพันธุ์อีตามานะครับเราทำยังไงนะครับเริ่มต้นเราก็ต้องสำรวจท่อนไม้ที่มีรังผึ้งชันโรงตรงนี้เราก็จะมาดูว่าเราจะตัดตรงไหนแล้วก็ใช้เครื่องเนี่ยครับไปตัดในส่วนที่เราต้องวางแผนอะไรพวกนี้ครับเราจะตัดครั้งที่1ก็ได้ครั้งที่2เพื่อที่จะตัดแต่งเพื่อที่จะให้ได้รังผึ้งชันโรงที่มีความเหมาะสมที่เราจะขึ้นถาดตรงนั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะต้องมีการดูว่าไอ้ทางปากทางเข้าของผึ้งชันโรงตัวนี้ครับปากทางเข้ามีปัญหาไหมถ้ามีปัญหาเราก็จะใช้วิธีการสร้างปากทางที่จะเข้ามาใหม่นะครับหลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วตรงนี้ครับเราก็จะเอาชันโรงเนี่ยไปแปะที่ปากทางเข้าใหม่เพื่อที่จะให้ผึ้งชันโรงเข้าไปใหม่นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาถาดรังผึ้งชันโรงตัวนี้เราไปลองก่อนที่เราจะมีการตอกถูกไหมครับเราจะใช้ตะปู2ตัวตอกเข้าไปนะครับขั้นตอนในการตอกเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องตอกให้สุดนะครับถ้าสุดเมื่อไหร่ถ้าเราจะเอาออกมันจะมีความลำบากถูกไหมครับในการที่จะปิดรังโดยเราก็เตรียมถุงพลาสติกนะครับไม่ต้องหนามากนะครับเราก็เอาชันโรงนี้นะไปทาในขอบสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็เอาพลาสติกคลุมไว้นะครับหลังจากนั้นก็เอาฝามาปิดนะครับจากนั้นก็แบกผึ้งชันโรงตัวนี้ไปตั้งที่ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับพอหลังจากนั้นสักระยะหนึ่งนะครับประมาณ 1-2 สัปดาห์นะครับผึ้งชันโรงก็จะขึ้นไปสร้างรังผึ้งอยู่ข้างบนนะครับเราสังเกตดูว่ามีการสร้างหรือยังนะครับโดยสามารถที่เราจะเปิดดูหรือสามารถที่จะดูในส่วนของถุงพลาสติกเข้าไปดูข้างในนะครับถ้าสมมติว่ามีการสร้างก็ไม่มีปัญหาครับแต่บางครั้งมันจะไม่ขึ้นมันจะปิดทางตรงนั้นนะครับเราสามารถที่จะไปล้วงแล้วก็เปิดนะครับเพื่อที่จะให้ผึ้งชันโรงเข้าไปสร้างถาดน้ำผึ้งออกไปนะครับถ้าสมมติว่ามีการสร้างปกตินะครับทำให้ผึ้งชันโรงตัวนี้รังมีความสมบูรณ์แล้วก็สามารถที่จะขยายพันธุ์แล้วก็สร้างน้ำหวาน
ถ้าชอบก็กดติดตามด้วยนะครับ